ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนช่วยได้ก็ช่วยกันไปเพื่อคนไทยจะได้ยิ้มออกนะ <laughs> จะบอกให้
พวกเรา
นั่งโต๊ะเก้าอี้ยิ่งใหญ่อย่าข่มคนไทยหากินเช้าเย็น
เรื่องบาป
เราไม่ทำ
ผ่านพ้นไปด้วยดีกับพิธีแจกข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องบริโภคแก่พี่น้องคนไทยที่ประสบภัยจากพิษเศรษฐกิจตกยามนี้ณสำนักงานอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
มีคนมารับถุงยังชีพคนละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล บางคนมาทั้งครอบครัว สี่ คนก็ได้ไป สี่ ถุงร้อยโล อยู่ได้เป็นเดือน สอง เดือน เศรษฐกิจปัจจุบันน้ำมันแพง ทำให้อาหารต่างๆ พืชผักที่ขนมาจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมีราคาแพงขึ้น แต่ค่าแรงเท่าเดิม ทำให้ผู้คนเนี่ยเดือดร้อนจำนวนมาก อาจารย์พอมีวิชาเรื่องการเขียนยันต์ทำวัตถุมงคลต่างๆ แบ่งเงินส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยนำมาซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้คนในตอนนี้
ถ้าคนที่ยังพอมีหรือมีมากพอจะช่วยชาวบ้านแบบนี้บ้างก็จะดี
แล้วก็ยังได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่ใจดี เศรษฐีใจบุญ ร่วมกับเรามาแจก สามพัน กว่าครอบครัว รับกันไปเต็มที่ ก็ถือว่า เราผู้ให้เราก็มีความสุข ผู้รับได้ไปก็ถือว่าได้ช่วยชีวิตไปอีกหนึ่งเดือนหรือสองเดือน ก็ถือว่า เป็นงานทำบุญทำทานอีกครั้งหนึ่งของคณะมหายันรวยทุกคน
เราจะช่วย
ผู้ตกทุกข์ได้ยาก
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้เหมือนพระท่านว่าศีลคือสะพานทานคือเสบียงขอรับ
เราจะช่วยถมทับช่องว่าง
ให้เต็ม ไทยทำไทยใจเองไม่ต้องกลัวเกรงเงินทองสูญไป หากไทยไม่ช่วยไทยก็แล้วใครจะมาช่วยเรา ไทยเพื่อไทยอุดหนุนไทยไทยพวกเรา สิ่งหนึ่งเตือนใจของไทยทั่วในไทยเราควรหรือไปมัวเมาใช้ของเขาเข้าทำไม
ข่าวดีๆกับพี่คำรณการช่วยเหลือคนการช่วยเพื่อนมนุษย์เป็นสิ่งประเสริฐนักจงเร่งทำกันเถิดนะ <laughs> จะบอกให้
หากไทยไม่ช่วยไทยก็แล้วใครจะมาช่วยเรา ไทยเพื่อไทยอุดหนุนไทยไทย